ในราคาเปิดตัวที่ 1,299,000 บาทนะครับผมตั้งราคาขายในราคา 499,000 บาทประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับเข้า service ศูนย์ทุกระยะครับผม สวัสดีครับพบกับผมครับปิ้นโปรรถบ้านรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดปิ้นคอนเฟิร์มครับวันนี้ครับผมกลับมาเจอกันกับผมต้องมีของดีของเด็ดมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่เลยครับผม Honda Accord ปี 2013 ครับซีดานสุดหรูจากค่าย Honda ที่ขายมายาวนานกว่า 40 ปีนะครับ generation นี้เป็น generation ที่ 9 นะฮะเขาเรียกว่า Accord G9 นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นย่อย 2.0 EL นะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับเนี่ยรถประมาณนี้ปี 13 8 ปี 9 ปีนะครับยังสวยยังดูโฉบเฉี่ยวอยู่เลยนะครับในราคาเปิดตัวที่ 1,299,000 บาทนะครับวันนี้ราคามือสองมันหายไปเกินครึ่งแล้วครับมันน่าใช้มากๆราคามันอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมรถคันนี้นะฮะประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับเข้า service ศูนย์ทุกระยะครับผมมาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะตัวนี้ครับ 2.0 นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED แล้วนะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ3ชั้นนะครับพร้อมคิ้วโครเมียมนะครับกันชนก็มีคิ้วโครเมียมตัดอยู่ด้านล่างนะครับสภาพของพลาสติกช่องดักลมรังผึ้งต่างๆด้านกันชนนะฮะผมบอกเลยนะครับ ไม่แตกไม่กรอบนะครับสภาพยังสวยอยู่เลยไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม มาดูด้านข้างนะครับล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 นะครับในตัว 2.0 ถ้า 2.4 จะเป็นขอบ 18 นะครับรัดด้วยยาง 225 50 17 นะฮะ ยางปี 19 สัปดาห์ที่ 51 ครับยางปลายปีใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับสภาพพลาสติกของซุ้มล้อต่างๆสวยนะครับไม่แตกไม่หลุดกิ๊บไม่หักนะครับผมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมกระจกด้านหน้านะครับเป็นกระจก Honda นะครับกระจกไม่เคยมีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิ้วโครเมียมรอบคันมีอยู่แล้วนะครับรถซีดานอย่างนี้ส่วนมากจะใส่คิ้วโครเมียมเข้าไปเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับแทบทุกยี่ห้อนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมพร้อมกุญแจ keyless สะดวกสบายอยู่แล้วนี่ครับมาเปิดมาดูภายในครับผม สภาพภายในโดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะนี่ครับสภาพหนังนะครับ ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับผม ริ้วรอยมีบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับผม นี่ฮะสภาพเบาะเต่งตึงไม่ยุบนะฮะปีกไม่ล้มใช้คำนี้เลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับรถไซส์นี้นะครับแก้มด้านหน้านะครับ แก้มหน้าซ้ายนะครับ ไม่เคยมีรอยถอดรอยไขนะครับ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันไปพร้อม ๆ กันดีกว่านะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการทำใดๆทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับแผ่นเพจครับของ Honda อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับผมแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแงะและยิงใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม Honda Automobile นี่แล้วก็คัสซีแล้วก็เลขเครื่องครับผมรอยน็อตนะครับ ไม่เคยมีรอยไขนะครับผม โอ้โหบอดี้สวยแล้วครับผม มือเปิดด้านนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับกระจกทุกบานนะครับเป็นกระจก Honda นะครับ ประตูหลังนะครับผมมีม่านให้นะครับใน Honda Accord ม่านใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แผงประตูอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับผมนะริ้วรอยมีบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับ จากการใช้งานนะเบาะยังตึงอยู่นะครับ สภาพเบาะสวยหนังไม่แตกนะครับ ล้อหลังซ้ายนะครับยางมิชลินเช่นกันนะครับผม2 2 5 50 17 เช่นกันนะครับผมสภาพล้อแม็กมีริ้วรอยบ้างจากการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผมแต่ยังอยู่ในสภาพที่สวยเลยทีเดียว ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับไฟท้ายเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับผมยามค่ำคืนนี้ผมเลยแม้กระทั่งเบรกตอนกลางคืนที่เปิดไฟนี่ส่องสว่างเห็นชัดเจนสวยงามมากๆนะครับคิ้วโครเมียมมีมาให้จากโรงงานนะครับผมด้านท้ายนะครับรอยตะเข็บรอยอาร์คต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวถังโครงสร้างบอดี้เดิมจากโรงงานนะครับรถคันนี้ดูซ้ายดูขวาทุกอย่างเดิมนะครับ ดูฝากระโปรงท้ายนะครับซิลิโคนต่างๆ ยังนิ่มอยู่นะครับโอเค มีถาดท้ายมาให้นะครับ สภาพผมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะมีถาดท้ายรองนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับ เครื่องมือมีนะครับผมและดูอยากดูตรงนี้ก่อนครับ นี่นะครับซิลิโคนต่างๆนะครับ ของภายในยางอะไหล่นะครับผมเขาเรียกว่าอ่างยางอะไหล่ สบายใจได้ครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักชนท้ายมาแน่นอนนะครับผมมาเรามาดูกันที่ด้านข้าง อีกมุมเลยครับผมปลายท่อนะครับสแตนเลสเดิมๆจากโรงงานและกันชนหลังมีคิ้วโครเมียมมาให้นะครับ พร้อมทับทิมหลังนะครับล้อแม็กฝั่งขวานะครับไร้ริ้วรอยนี่ครับผมล้อสวยมากๆนะครับยางมิชลินเช่นกันยางปี 19 ทั้ง 4 เส้นนะครับนี่ครับดอกยางนะครับตุ่มยางยังอยู่เลยครับ สภาพของ ภายในบังโคลนล้อทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยครับรถคันนี้สวยนะฮะ คิ้วโครเมียมมีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแผงประตูสวยครับม่านหลังใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา
มาดูเลยครับ
รอยเม็ดอาร์ค นี่ฮะกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับผมจำเป็นต้องเปิดให้ลูกค้าดูทุกๆประตูนะครับรถมือสองอย่างที่แจ้งนะครับเวลาดูฮะให้ดูโครงสร้างนะฮะอย่างนี้ครับในยุคปัจจุบันนะครับเราซื้อขายรถกันแบบออนไลน์เนาะอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะครับผมรีวิวให้ดูคลิปจบดูรอยเม็ดอาร์คดูซอกประตูดูท้ายดูฝาหน้าและดูสภาพภายในหลังจากจบคลิปสบายใจได้โอนจองรถคันนี้ได้เลยครับผมนะเหมือนมาดูด้วยตัวเองเลยดีกว่าออปชั่นต่างๆนะครับผมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับผมโหมด Eco มีมาให้นะครับระบบป้องกันการลื่นไถล VSA มีมาให้นะครับผมสติกเกอร์จุดนี้อยู่ครบนะครับจุดนี้อยู่ครบนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับสภาพเป็นยังไงนะครับผม โช้คฝาหน้ายังใช้งานได้ปกตินะครับโช้คไม่ทรุด สภาพภายในห้องเครื่องนะครับพร้อมใช้งานสภาพสวยนะครับผมพลาสติกครอบฝาเครื่องพลาสติกกรองอากาศกล่องฟิวส์ทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่ซีดนะครับผมรถคันนี้นะครับเคยถอดฝากระโปรงหน้ามานะครับเอ๊ะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับการถอดฝากระโปรงหน้าของรถคันนี้ไม่ใช่ถอดเพราะรถชนหนักนะครับถอดเพราะมีการเก็บสีนะครับผมจะให้ดูนะครับจุดที่1นะครับผมรถคันนี้นะครับถอดฝากระโปรงหน้ามานะครับนี่มีรอยถอดนะครับแต่ ดูรอยเม็ดอาร์นะครับผมไม่เคยมีการยิงใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือคานเดิมๆจากโรงงานเมื่อกี้ผมให้ดูซอกแก้มแล้วนะครับเดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้แล้วกันอยู่ใกล้ๆ อย่างที่บอกนะครับถอดฝาใช่ไหมครับแต่ดูตรงนี้นะครับผมน็อตแก้มนะครับไม่เคยมีรอยไขนะครับผมสบายใจได้แสดงว่าไม่ได้ชนหนักเพราะถ้าชนหนักต้องทำแก้มด้วยก็ต้องถอดแก้มออกนะครับ สันนิษฐานไปก่อนเลยครับอันนี้คือแค่เก็บสีนะครับจุดที่3เราต้องมาดูต่อครับผมคานหน้าครับ คานหน้าตะเข็บต่างๆนะครับผมได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกอย่างเดิมนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนคานซับในใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับและผมเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้เข้า service ศูนย์ตลอดและทำสีที่ศูนย์ตลอดนะครับเป็นการเก็บสีเพราะริ้วรอยจากการใช้งานสะเก็ดหินแค่นั้นเองนะครับผม เลยสบายใจได้เลยไม่ชนหนักแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเข้ามาดูกันที่ภายในนะครับของเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับนี่ชึ่งเดียวติดเลย Honda Accord G9 2.0 EL นะครับผม รีโมทนะครับกุญแจเป็น keyless อยู่แล้วนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยกุญแจมีครบ2ดอกนะครับผม กุญแจมี2ดอกนะครับเราดูอุปกรณ์กันก่อนเลยวันนี้ ซองหนังมีนะครับผมและ ประวัติต่างๆ คู่มือการรับประกันมีนะครับรถคันนี้ ออกรถเมื่อวันที่ 28/10 ปี 56 นะครับผม นะ 2810 ปี 56 Honda Accord 2.0 EL สี Crystal Black นะฮะ โอ้ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับโอเค service ศูนย์ทุกระยะ คู่มือครบ สมุดรับประกันครบนะครับเก็บก่อน อันนี้นะครับเรามาดูกันที่ออปชันดูอุปกรณ์ต่างๆกันเลย ผมจะพูดถึงออปชันคร่าวๆนะครับ การใช้งานคร่าวๆ หน้าจอนะครับผม หน้าจอปึ๊บกดนะครับออปชันต่างๆมีทั่วๆไปนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับใส่ CD ได้นะครับผมและก็ฟัง FM AM ปกติทั่วไปนะครับหน้าจอแสดงผลมี2จอนะฮะแล้วก็ หน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับอุณหภูมิแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับโซนซ้ายขวาได้ทั่วๆไปของรถซีดานนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับสภาพของพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับหนังพวงมาลัยไม่ลอกนะครับพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control รับสายวางสายโทรศัพท์มีให้ครบทุกอย่างนะครับกระจกมองหลังตัดแสงเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับของรถไซส์นี้ สภาพคอนโซลสภาพ ลายไม้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมถือว่าโอเคเลย ผมกระซิบบอกก่อนนะครับรถคันนี้ใช้งานมา 300,000 โลดูเหมือนตกใจนะครับรถปี 13 300,000 โลเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขก่อนนี่รถปีอะไรนะเอ้ยนี่ปีอะไรนะ ปี 21 นะครับผมปี รถคันนี้8 ปีนะครับผมเลขไมล์ใช้งานมา 300,000 โล หาร 8 ปีละ 37,000 ฟังดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่รถคันนี้มันใช้งานอ่ะรถใช้งานจริงๆครับปีละ 37,000 โลแต่ ข้อดีของรถคันนี้นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะเราเป็นที่เราเข้าใจเราทราบกันอยู่แล้วนะคะรถ service ศูนย์ทุกระยะถึงเวลาเปลี่ยนนะครับผมไม่มีซ่อมนะครับช่วงล่างเปลี่ยน ไม่มีซ่อมนะครับเปลี่ยนอะไหล่ทุกชิ้นนะครับรถคันนี้พี่เจ้าของเก่า ทำงาน detail ยาเลยใช้เยอะนิดนึงและการซ่อมบำรุงการถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างพี่เขาเบิกบริษัทได้ผมบอกเลยนะฮะทุกอย่างเลยเปลี่ยนหมดทุกอย่างผมลองใช้รถคันนี้มาประมาณ1อาทิตย์ช่วงล่างสมบูรณ์เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมสบายใจได้ถึงแม้ว่าเลขไมล์มันจะเยอะนะแต่ body สวยเครื่องดีเกียร์ดีจบแล้วครับผม ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับสภาพเบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้ทั่วๆไปนะครับผมช่องแอร์มีโซนด้านหลังอยู่แล้วนะครับที่วางแขนที่วางแก้วทุกอย่างมีครบหมดนะครับผม สวยนะรถคันนี้ดูสภาพหลังคาดิครับเนี่ยผมทำความสะอาดผมสปาแล้วสภาพดีสมบูรณ์มากๆนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับผมรถสภาพดีมากๆนะฮะมีการเก็บสีบ้างไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมสภาพโดยรวมของสีเอาไปเลยครับประมาณ 90% สภาพภายในประมาณ 90% นะครับเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์นะครับ ใช้งานมา 300,000 โลก็จริงแต่เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมลองใช้มาอย่างที่แจ้งนะฮะไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรเลยนะครับ หากสนใจเจ้ารถคันนี้นะครับผมตั้งราคาขายในราคา 499,000 บาท ในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับขายกันอยู่ 506,000 507,000ด้วยเลขไมล์ต่างๆผมเลยตั้ง499นะแต่อยากจะบอกว่ามันใช้งานปกตินะครับไม่ต้องกังวลนะหากสนใจรถคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจเพจโปรรถบ้านหรือ Line แอดโปรรถบ้านนะครับถ้าหากใจร้อนโทรเข้ามาเลยครับโทรมาหาผมอยากดูซอกไหนมุมไหนเพิ่มเติมของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับผมยินดีถ่ายให้นะครับผมอยู่ไหนก็ออกรถได้กับโปรรถบ้านนะครับผมเตรียมเอกสารให้พร้อมจัดไฟแนนซ์ นะครับผมเราส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะครับผม ไฟแนนซ์มีบริการมากกว่า10สถาบันบริการทั่วไทยนะครับส่งไปเซ็นเสร็จผลไฟแนนซ์อนุมัติผมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยส่วนซื้อสดมันง่ายอยู่แล้วครับโอนเงินมาผมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับโปรโมชั่นของเรานะฮะวันนี้ผมจะบอกว่าผมมีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้เลยนะครับผมแถมฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบนะครับรถสีดำแบบนี้นะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เอาไปใช้ครับเคลือบแก้วใช้อีก1ปีรถสีก็จะเงาก็จะฉ่ำแบบนี้และป้องกันรอยขนแมวได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมหากสนใจรีบติดต่อเข้ามาครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปเท่านี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมรบกวนนิดนึงที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะฮะฝากกดนิดนึงนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดรถสวยและโปรโมชั่นดีๆจากผมสวัสดีครับ